คือตอนนี้ถ้าพี่สะสนตัวถ้าพี่มองอ่ะถ้าเกิดว่าพี่เล่นจริงอ่ะพี่ว่าพี่จะเข้าฝั่งมินิมินดีที่สุดพี่ว่า ส่วนตัวสลับพี่นะถ้าเกิดว่าถานะพี่เอาตัวที่พี่จริงๆตอนนี้นะพวกมินิเมนก็คือเหมือนกับว่าเป็นมนุษย์ที่ต่อสู้เพื่อมนุษย์ด้วยกันไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วจริงไหมอะไรเงี้ยเออไม่ได้สนใจว่าจะมีซินจริงหรือเปล่าหรือจะมีอะไรแค่มนุษย์เพื่อมนุษย์เฉยๆอะไรเงี้ยคุณเป็นซินคุณก็อยู่ได้ถ้าคุณไม่ใช่ซินคุณก็ไม่ก็ไม่เป็นไรจริงไหมอะไรเงี้ยมินิเมนจะเป็นอย่างนี้พี่ว่าลอตเตอรี่ครับถึงเวลาแล้วครับชอนบอกว่าถึงเวลาแล้วครับ กันเอากันเลยดีกว่าดรโอแมนทันนีด้วยถึงเวลาแล้วยังทำงานเรื่องโค้ดเรื่องหุ่นยนต์ยังไม่เสร็จเลยอากอริทึมยังมั่วไปหมดเลยแต่เราไม่เวลาแล้วเริ่มได้แล้วดรโอแมนกำลังสร้างเพล็บให้เธอเล่าให้ฟังแล้วกันโอเคฉันรู้สึกดีมากที่จะได้ล่างงานให้กับคุณ ประูอยู่ที่แอร์พอร์ตใช่ไหมใช่ดีมากเราจะเอาพวกซินไปบุกพวกมัน,นมมตตแต่พวกมันไม่ใช่คนโง่อะฮะจะมี EM f มฟ l ก็ได้อะไรเงี้ยฮะแล้วเข้าไปรีเลย์ในในเไรนะเอารีเลย์ไอ้ไอ้ตัวสลับ

เกือบลืมเอานี่ไปด้วยกระสุนนะอ๋อนี่กระสุนเยอะก็ยิ่งดีไม่ขอเล่าให้ฟังก่อนอันนี้ฉันคิดออกมาได้ฮะมันเป็น deploy marker จะส่งซินไปตรงจุดนั้นพอดีไงฮะ นี่ไม่มากแต่เอาใช้ให้พอใช้ให้อันนั้นและกันอย่าโยนเล่นล่ะดีมากจะนน่เห็นแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นระเบิดรีเลท์เเที่เราเคยที่เราเคยได้มาที่ป่าแล้วจะส่งซินลงมาตรงนั้นใช่ปะ่ะ <c oughs> มันมีจะหุ่นยนต์แล้วทุกอ,อสติยมีหุ่นยนต์ด้วยนะฮะ เป็นอัตฉริยะเุ่นเขงฟังนู่นนะฮะตอนจัดการไม่ให้ได้ซะก่อนให้อัพโหลดทั้งหมดสู่ modified scene นะฮะสู่สู่ liberty party ที่ทำมันมาจากภาคสามาะจะไม่ผิดใช่ไหม ให้พามาอยู่ฝั่งเราใช่ไหมอ่าเยี่ยมเลยก็คือว่าพวกบัตเตอร์บัอตติลเนี่ยมันมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่มันมันเป็นหุ่นยนต์จากภาคสามใช่ไหมเออซึ่งเราจะเอาแหนเข้าไปแล้วก็ใส่ระบบของซินเข้าไปให้มันอยู่ฝั่งเราให้มันฝั่งเราโจมแล้วก็โจมตีพวกมันแทนเขาจะไหมอะไรเงี้ยเออไปเอาหุ่นยนต์แล้วก็ให้ซินจัดการที่เหลือแล้วก็ระเบิดทุกอย่าง จะรอที่เรเล่ลูมนะจ๊ะมีแผน B ไหมครับเราไม่ต้องการแผน B นี่ต้องได้ผลโอ้มึงก็มันมึงก็มั่นใจจังเนะาะเรา,าเราจะาอัดทุกอย่างที่มีทะลุให้ทะลุยังไม่หยุดยั้ง Liberty Prime after this? แถ้าเกิดลิเบบิทิธันแล้วเกิดอะไรขึ้นทำลายทั้งหมดของประตูให้หมดซะโอเคแค่นั้นแหละเลื่อนเลยดีกว่าบ้ายูส delay to reach the airport บ้าโหดเราจะไปทำลายพวกบัตเตอร์ฮูดเลยเว้ยก็คือเมื่อกี้คือแผนก็คือว่าเราจะแอบบุกเข้าไปแล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาให้เราใช้ระเบิดรีเลยซินปาเพื่อให้เรียกเทสซินมันลงชิดของหนัก อีกทีจุดบีคอนอยังไงก็คือใช้แบบให้แบบว่าให้พวกซินมันไปหาเราได้ใช่ไหมอะไรเงรี้ยเออหนักครับด็อกมีดเป็นแล้วด็อกมีดหายเดี๋ยวของไปขายกันแล้วกันทางนั้นปืนซิเวเชลาร์อ่ะขายทิ้งกันเลยพี่ว่าจริงอ่ะไม่ได้ใช้แล้วมั้งปืนโคตรกระจอกเลยงั้นคงถึงเวลาที่ลุยก็คงต้องใช้ปืนหลังหนักสู้แหละพี่ว่าทางนั้นจริงไหมออปืนกลน,นี่แหละหล,ะล,ะล,ะละักๆคือจะมีใครมาช่วยกูถือของไหมครับ <laughs> ตอนนี้หนักมากครับรู้ไหมครับ ก็คือว่าให้เราอะไรนะใช้รีเลย์โจมตีพวกบัตรตึ้งฟูซิลแล้วก็เข้าไปขโมยหุ่นยนต์ลิเบอร์ตี้พลาบที่เป็นหุ่นยนต์ยักษ์ของภาค3ใช่ไหมให้มันอยู่ฝั่งเราแล้วก็ทำลายพวกบัตร์ตึ้งให้หมดก็จบใช่ไหมอะไรเงี้ยเออตามนั้นจัดไปเกิดเป็นคนเลวก็ต้องเลวต่อไปฮัลโหลแมน yes sure let's take a look มาเลยเรามีอะไรขายบ้างวะซึ่งตอนนี้ของเต็มซะเหลือเกินเนี่ยปืนเจ๊แก ปืนเพราะเราไม่ใช่ปืนสิบมมแล้วปืนสิบมมเราปืนนี้โคตรเทพหกสิบดาเมจอ่ะนี่ขายไปไม่ใช่จุดบีคอนอันนี้ลูกซองใช้ช็อตไนไลเฟิร์นปืนกลเก็บไว้ปืนกลเก็บไว้แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามีเลยขายอีกไม่จะว่าไปชุดเฮดเกียร์ไปแล้วกันไม่เอาแล้วกันช่างมันชุดเจคงก็คงจะไม่ต้องแล้วมั้งเพิ่มเอเจนติตี้สองเองขายแล้วกัน อันนี้เก็บไว้เผื่อได้แบบว่าใส่ระหว่างสู้เผื่อแบบอยู่ดีๆมีอะไรนะมีสารสารพิษดรอปมาอ่านี่อะไรเนี่ยอ๋อบุรีใช่ไหมสารฟราซิสโกสันไลท์ขายแล้วกันออนนน่น้ำมันน้ำมันพอละน่าจะน้ำหนักน่าจะน้อยพอละอ่ะ ปัญหาคือถ้าเราไปกันต่อพี่เชื่อว่าพี่คงจะน้ำหนักเกินอีกรอบแน่ๆเพราะงั้นพี่ว่าพี่จะกลับไปที่ไดมอนด์ซิตี้ซะก่อนไม่ใช่กลับไปที่บ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาใช้รีเลย์หรือจะเอาปืนเราไปฝากจะเก็บมันคือของมันติมมันหนักปืนในปืนเราเยอะมากพี่ว่าพี่ใช้ปืนเยอะเกินไปพี่ว่ามีฟัคแฟดมงแฟดแมนมาด้วยเนี่ยนะช่างเถอะพี่ว่า พี่ว่าเราไม่ต้องเก็บปืนมันหรอกเราเก็บกระสุนอย่างเดียวก็พอละปืนพวกศัตรูคงไม่ต้องเก็บมั้งไม่มีประโยชน์บ้าได้เวลาบวกแล้วหลังจากที่รอมาเกือบพาร์ทหนึ่งคุยมาตลอดพาร์ทหนึ่งจงเตรียมพร้อมออกไปต่อสู้ชุดเท่สุดละกันน่าจะมีชุดมาร์คไฟทำไมพวกเร็วพี่ก็จะว่าโคทับต้องทำเควสพวกเร็วรถไปเรื่อยๆถึงจะมีโผล่พวกมาร์คไฟมาให้ชุดเร็วรถมาร์คไฟมาให้เราอะอะไรเงี้ยเพิ่มการป้องกันสูงสุด จริงนั่นจริงน่าจะโมดิฟายเองได้พี่ว่าจะเท่มากเดี๋ยวรอลงมอสเถอะเห็นเขาบอกว่าพีพีเอสี่จะมีมอสมอสมาให้ลงแล้วแต่ว่าพี่ว่าพีเอสี่คงมอสมันคงไม่ลงมันคงจะไม่มันหรอกพี่ว่าพี่ชอบมันต้องแบบมันต้องเป็นพีซีเนาะเข้าใจไหมมันต้องพีซีถึงจะมันเวลาลงลงมอสจริงไหมอะไรเงี้ยเออเข้าใจพี่ด้วยป่ะแหว็บบ้าไปเร็วมาเร็วเคมเร็วซะเหลือเกิน ว่าไปพี่ก็ลืมคิดไปเรื่องหนึ no like be ่งว่าไอ้พวกเรวไอ้พวกบาตเตอร์ฟลจะมีนกใช้บอกว่าถ้าไม่มีนกใช้นี่กูจบเลยนะมกลัวไม่มีนกใช้จังเลยตอนนี้เครื่องบินมันอยู่นั่นสเตลครับสเตลสเตลดีเทคเลยขอชัดเลยเพิ่งมาถึง อะไรเลยอ้าวฝักอ้าวฝักอยู่ข้างหลังไม่บอกกูแต่แรกอยู่ข้างหลังไม่บอกเออตกใจเอวเอวเอวขยับพี่พี่เอวขยับพี่แม่พี่ก็เอวเอวดีซะเหลือเกินนะนี่เมื่อไรเราก็ต้องลุยแล้วล่ะครับน้องงานนี้ สงสารด็อกมีดเนี่ยตอนนี้บอกตรงโอ้หปืนมันยิงจากข้างหลังเรานี่ยวะเฮ้ยจ้าจ้าไม่โดนอีกอ้าวไอ้เชี่อแม่งปืนมึงดีเหลือเกินไมเราต้องมาคนเดียวด้วยพี่ไม่เข้าใจเลยตรงนี้แหละ นาน,น,าน่าลัวแล้วไม่มีนุกจริงด้วยโอ้ฟักยาหลบเล็งไม่ค่อยโดนเออนั่นแหละมันต้องมีนุกบ้างแหละพี่ว่าเดี๋ยวเวลาใช้ปืนเลเซอร์แล้วพี่ว่าเพราะว่าเลเซอร์น่าจะมีผลกับพวกมันที่สุดแล้วพี่ว่า Yes Okay กิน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  เพิ่มเลือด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 อ่ามีอะไรให้กินเลยบ้างพวกเนี่ย Apple Daddy p l a อ่า r t h Scorpio Orbit Radiation Blast แดกไปก็ติดตนั่นสิว Newton ่า Match Shop Newton Cup อ่ะกินบะหมี่ก็ได้อ่ะนั่นก็ศัตรูใช่ไหมใช่ ทำไมเราต้องทำไมกูมาคนเดียวอีกแล้วแค่นั้นแหละศัตรูอย่างเยอะเลยแม่เครื่องบินศัตรูก็เยอะพี่กลมยิงนุกใส่พี่แค่นั้นแหละพี่ไม่ได้กลัวเลยเล่จริงมันกลัวนุกตอนนี้ตุ้มมันนี่ทำจะทำยังไงเนื่องตอนเล่นฟอสเวกัสพี่ก็มาแอบบุกเข้าโอฟัก ตอนเล่นภาคฟอร์นี่ยเวลาพี่ก็มาบุกไอ้พวกบัตเตอร์ฮรูสติลนี่แหละแล้วแม่งก็เจอแต่ระเบิดนี่แหละอ่าโอ้ไม่เข้าเลยนะบอกไว้ก่อนโอ้ปืนกลเลเซอร์ด้วยนะมีบาสุก้าด้วยนะเก็บมึงก่อนเลยถ้างั้น อ๋ออ๋มันยิงโดนพี่ด้วยมึงมึงมึงก็แม่นไปนะอย่างนี้บอกตรงโหมึงปืนกลเลยนะรู้ตัวไหมเนี่ยอ่าเราต้องอ่าฮะมีแฟกเมนต์มีระเบิดทังนั้นด้วยโอ้ยมึงยิงมาเป็นอะไรอะไรนะยิงเป็นดอกเห็ดเลยนะแหม คิดได้ข้าสัดช็อตไปแล้วกันคิดได้อีกไหมโอ้ตาลายไว้ให้ตายเถอะคีคีคีแล้วหนีเข้าเข้าไปข้างในเดี๋ยวพี่ว่าเจอชุดชุดอัลเมอร์เพาะวอร์อเมอร์แล้วมันบ่วงนี้พิเศษเลยเนี่ยให้มันตามมาหาเราเดี๋ยวพี่ว่าทั้งนั้นให้มันเข้ามาหาเราให้มันเข้ามาหาเรา ่ะเพะเรีดูหน้าอ่ะให้มันเข้ามาหาเราพอกี้เราเสียเปรียบมากบอกไว้ก่อนมาไหมมันมาปะเหมือนจะไม่มานะไม่มาเลยของมันแล้วกันกินบะหมี่รอแล้วกันกินบะหมี่รอแล้วกันทั้งนั้นอ้าวลอน ในเจนเดอรี่นี่ว่ะชิดีเข้าเพฮึ่มในเจนเดอรี่เลยเหรอเก่งใจกูบ้างนะไอดวานช่างมันเดี๋ยวต้องต้องส่งด็อกมีกลับบ้านไปแล้วพี่ว่าสงสารด็อกมีตอนนี้เซลบ้ามาร์คแมนออโตเมติกเลเวลแต่มีนี่ ทำไมมันเป็นปืนขง่งอิทิศูดวะทาร์เก็ตอีสพอยซ์นร10เซคยิงแล้วติดพิษเนี่ยนะเอามานี่เป็นปืนกลแม่เอาหรอกปืนกลไม่ได้ใช้ละแต่เดี๋ยวนะมันเป็นอันนี้วะฟาของเต็มอีกแล้วคือว่าคือว่าจะเอาไปใช้แบบว่าอะไรนะเอาไปประกอบปืนเราจะเอามาเอาถอดชิ้นส่วนของมันมาเป็นชิ้นส่วนของปืนเราเข้าใจปะเออ ไม่ได้จา้าอะไรหรอกฝากช่างมันทิ้งปืนนีทิ้งแล้วกันช่างมันโอ้โหข้างบนโอ้โหอีกเพียบเลยบอกต้องสู้กับฮอเลยนะไม่ได้พกบาสุก้ามานะเว้ยบอกไว้ก่อนแล้วก็แล้วก็วกมันเปรี้ยวตีจังนะแบบเข้ามาคนเดียวเลยนะแมย์น่าหน้าอูโดนลุมจนได้ โอ้ยเฉียชุดนี้อีกแล้วอะชุดชุดพาวอเมอร์อีกแล้วเลยยิงหัวพี่แม่นจังวะกัดมันลยล็อกมีดกัดเลยนั่นอะไรวะนี่ใครอ๋อพวกเราพวกเราพวกเรามาแล้วพวกเรามาแล้ว thank you thank you thank you เฉีดดีแล้วนู้นต้องลุยคนเดียวสิอ่าฮะโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ยิงมอติเบอร์ได้ด้วยวิสุดยอดโอ้โหคิดที่เข่าโปรหัวหัวหัวไม่อ่าฝักฝักฝักอ่าอ่ากินกินเนื้อหมดช็อปบะหมี่อ่านุกขะโค้拉แดกไป ฟักระเบิดโอ้แตงกิ้วโอ้โหปิดเอ๋อมีนี่ด้วยเฮ้ยเฮ้ฮ้ฮ้เสร็จกูครับพวกนี้ไม่เพาวเวอร์สูตรไม่โคตรเยอะเลยว่ะสุดยอดพวกเรายิงมัน yes ดีมากยิงมันเข้าไปมีแก๊งแล้วก็สู้ได enfin ้แล้วไม่ต้องห่วงถ้าเรามีมีแก๊งก็สบายเนี่ย มันยิงหัวพี่บ่อยจังพู้มันเป็นมันยิงหัวแม่นไปนไหมเนี่ยมากูหยดุดอ่นานั่นตีมากูอีกนี่ส่ยิงหัวไปโอ้ชิดลุยเลเพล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 จังหวะนี้ลุยเลเพลยิงพ <c oughs> าวเวอร์สุดก่อนนั่นแหละ <c oughs> โอ้ฝักเกือบตายนี่ว่าจะตายนี่ว่าพี่เกือบละกิงควันต่มครับมาเอาปืนนี้บ้างมันยิงโดนหัวพี่อีกแล้วอ่ะเออฟักอิดทำภารกิจละแสบตาแล้วเนี่ยจริงๆให้ทำไรนะเดี๋ยวนะให้ทำไรนะภารกิจเห็นนอตฟาทาบเหวีจ้าจ้ะรู้จะรู้ เฟสดิสตรอยให้ทำลาย3ามที่โอทำลอยทิ้งเอ่อโทษทีครับหลีกนิดนึงครับนั่นแหละครับเฮ้ยอย่ามาขวางดิวะเดี๋ยวยิงเขาโอ้ชิบ yes งยังสอะฮึฮึฮบ่อยๆนี่ชอบมากแขนหักด้วยที่เอาชิบหายแล้วอ่ะคงแขนกูไปหมดแล้วนี่ไงคลามัน เก็บครับของฟรีเพียบโอยแสบตาตอนนี้อ่าใจเย็นๆดีท่านโปรเทคเตอร์อินแกรมไอ้อันนั้นนี่วะพี่ต้องมาสู้กับพาราดินเดสไหมเนี่ยคงไม่มั้งฮะลุยครับเรียบร้อยโอ้ ปัญหาตอนนี้คือเราเราโดนยิงจนอะไรนะจนจนจนร่างก,กายดูดิชิ้นส่วนพี่อ่ะต้องฉีดสตีมแพ็คละให้มันหายดีโดนไหมนะโดนไหมวะโดนอยู่โอเคเฮ้ยมึงชนกูทำไมเนี่ยอ่าโดนบอกว่าอยู่ข้างบนนี้ปะ่ะ ไม่นี่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่ว่าใช่ไหมเดี๋ยวเราทำเราทำภารกิจแล้วกอนเดี๋ยวค่อยไปบุกที่อื่นแล้วกันทําภารกิจก่อนแล้วกันพี่ว่ามันต้องมีจุดที่ที่ต้องไปคือตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงตรงนี้เออศูนย์ขึ้นข้างบนนะ่ะโอเคคนนี้ก็คนนี้ก็ตามมาด้วยเหลือเชื่อหลีกพี่หลีก บ้าน้องเหลือปืนไร้ใช้บ้างเลเซอร์เอาเอเลี่ยนพิสตอลมาใช้ซะดีไหมยิงให้มันหมดไปพี่ว่าเอ้าวฝักมันยิงไม่ได้น้องบ้าปืนเอเลี่ยนก็โหดนะจริงปืนเอเลี่ยนพี่ว่ายิงพวกหุ่นยนต์นะเข้าแรงพี่ว่าเข้าลึกนั่นแหละ โอ้ฝักดูดิยิงยิงป้อมเข้าแรงครับพี่ว่าปืนปืนเอเลียนเนี่ยยิงพวกชุดเกาะเข้าแรงเพราะชุดเกาะมันกันพวกนี้ไม่ค่อยได้เรียบร้อยทำลายแล้วให้ไปลิเบอร์ตี้พราห์มาค่อยไปเออแล้วก็เดินไปก่อนซะงั้นไอ้เราออใช้ปืนอะไรดีโอ้ตกใจหมดเลยลิกเออปีแมกนัมก็ไม่มันลูกซองก็ไม่มัน ปืนพกนี้เก็บไว้เอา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 ,เอาบีมเอเลี่ยนแล้วกันเอเลี่ยนบัสเตอร์เนี่ยพี่ว่าบัตรทุ่สติวแม่งยิงหัวพี่แม่นเหลือเกินแต่ยาก็เยอะเหมือนกันยาเยอะดีพี่พว่าไ,ได้ยาดอบยาเยอะดีจริงนะไปบอกว่าข้างล่างก็ยังมีอ่ะข้างล่างยังซูนอยู่เลย <จ Eddy. S 1> ่าน่นไงเฮ้ยมึงก็เฮ้ยเนี่ยเนี้ยอย่าดันกูสิเฮ้ยโอ้ยดันกูทำไมเนี่ยลีกพิวฟักช่างมันแม่งยืนขวางกูเหลือเกินยืนขวางกันมันเหลือเกินตอนนี้ให้อะไรนะดีฟีดเดอะซินเราอ๋อให้เราปกป้องเดี๋ยวหน้าเลยนะ ให้เราปกป้องซินระหว่างที่กำลังแฮ็กใช่ไหมป๊อปชินนลเพลสเทเลพอร์ตบีคอนโอเคให้ใช้เทเลพอร์ตบีคอนได้ครับจะจะจะจัด,จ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 ดให้ครับงานง่ายๆที่นี่เสร็จเราอ่าไหนวะเทเลพอร์ตบีคอนไหนนะอยู่ใน,นเทเลพอร์ตบีคอนนี่ใช่ไหมอ่าฮะลีกกูจะแปะเทเลพอร์ตบีคอนกับเขาบ้างอี ดอกมีไปอยู่โน้นนะดอกมีไปได้เมื่อไหร่เนี่ยมาลุยเดี๋ยวต์ลุยแล้วเว้ยทีนี้เข้าพิ้วกลายเป็นโกโก้คันไปลุยครับลุยครับขึ้นบินให้ตกครับโอ้ฝักอยากลองยิงขึ้นบินให้ตกสักรอบเหมือนกันจะว่าไปอยากลองไงไปอ๋อนี่มันระเบิดแล้วนี่หว่า เดี๋ยวพี่ยังไม่ด้เซฟหมพี่ลืมยังไม่ไดเซฟเดี๋ยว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 เดี๋ยดี๋ยวเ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 ดวเดี๋ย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 ดีวเดยวเดี๋ยวเดยวเดี๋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 ยวเดีดี๋เดี๋ยวเดี๋ยวเยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ย เดนเราเคุยกันได้นะเดนเราอยู่ฝั่งเราได้นะเรา้อมรับเสมอเดนเราคุยกันได้นะเดนเดนเราขอเดนโอ้ชิบมันก็ขอเรามันกันนี่อะเดนเราขอเดนเราขอแล้วนะเดนทเดนหน้าหักเดนกลายเป็นโกโก้คันไปแล้วเดนเราขอ เราขอแล้วนะเดนเราขอแล้วนะเดนอย่าลืมเดี๋ยวพาราดินเดนมีซินคอมโพเนนต์ติดอยู่ในตัวพาราดินเดนเป็นซินเหรอเฮ้ยจริงดิโหรีเวเลชั่นเลยนี่บอกก่อน what the fuck กินน้ำปลาก็ได้อะเดนเป็นมันเดนเป็นซินว่ะเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้มีซินคอด้วย โอ้หนี่หัวหน้านี่วบบเพเพเพอย่าปาแล้วเบิดดีวะเฮ้ยตายเออนั่นแหละแบ็กอัพอะไรหรอกระสุนบัตเทิลแคปฟูเอลเซลเมลอนลีดิวดาเมจไวส์สเตนดิ้งแอนด์น็อตมูวิ่งโอ้ไม่เอาอะยืนเฉยๆแล้วรับดาเมจได้มากขึ้นไม่เอาพี่ว่า โอ้มันขึ้นไปได้เหรออ้าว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 ไม่จริงนะตอนนี้พี่ตกใจจริงเนี่ยพี่ตกใจท,ที่ที่เดนที่เดนเป็นซินจริงอะเนี่ยใช่ปะ่ะที่ไม่รู้เรื่องรึงเหล่านะติดตามกันต่อไปยิงอะไรกันวะอ๋อดินนี่เองเอลเดอร์แม็กซันเลยเหรอ นี่หัวหน้าเลยนี่ว่ะอย่าอย่ายิงให้มันยิงเยอะยิงมันเสร็จแล้วก็หลบเออนั่นแหละลุยเลยครับลุมครับลุมครับลุมครับมึงอย่าคุยเยอะมึงช่วยกันยิงแม็กซสั้นก่อนนั่นเอา what the fuck ชนะแล้วใช่ไหมเอาชนะแล้ว สุดยอดอยังไม่ได้ฆ่าเอลด์แม็กซันเลยเสียดายเอลเดอร์แม็กซันถึงเบอกว่ามันมาจากภาคภาคสามด้วยปะ่ะเพราะภาคสามจะเจอเด็กคนหนึ่งชื่อแม็กซันตอนนี้มันแก่แล้วไงเพราะมันหลายปีผ่านจากภาคสามมาแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเออมันเป็นหัวหน้ากลุ่มบัตเตอร์ฮูดแทนทีนี้โอ้ยยังยิงไม่มันเลยแม่โคตรมั่วลเลยให้ตายเถอะเพราะสตูมันใช้ปืนเลเซอร์แล้วมันยิงเร็วมากเงี้ยยิงปับป๊บปั๊บปั๊บใส่เราบางทีเราหลบไม่พ้นไงเฟรมเรทดรอปด้วยนะพีเอสซี กินทรัพยากรเครื่องสูงมาดนึนงอ้าวอ้าวพังแล้วเลยเรียบร้อยบ้าโอ้หมูจังเลยยังไม่ได้ฆ่าแม็กซสั่นเลยไม่เหรอ เรียบร้อยแอชิฟดาวเย่ได้มา618้อยสิบแปด exp นิวเคลียร์แฟมิลี่ไปสปีกตูฟาเตอร์ต่อทีนี้